งาเทาสวัสดีครับน้องไปรับอาชีพมาเท่าไหร่ครับบนล็อกเมื่อกี้
20,000ครับ
20,000 บาทได้จากใครครับ
ได้กับพี่หนุ่มบางกันดีครับ
พี่หนุ่มบางกะดี
แล้วก็ รอซออาชีพอีกทีนึงครับ
ก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะได้มากน้อยเท่าไหร่
ครับผม
เป็นไงเกมบนเวทีวันนี้ของเราครับ
ก็อืดนิดหน่อยครับหยุดไปนานนะปีกว่า
ปีกว่าเพิ่งกลับมาในรอบกี่ปี
ปีกว่าแล้วครับผมรอบไปแรกเลยครับ
ไฟล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ครับ
ไฟล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนน้อง
ต่อย ช่องเจ็ดมาแล้วครับ
ก่อนช่องเจ็ดนานแล้ว
ครับผม
เป็นไงได้ขยับร่างกาย5
นะครับ
ยกสภาพร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ครับ
ก็ 80-90แล้วครับ แต่ว่ามันอืดนิดหน่อยครับ ครับผม
เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนบนเวทีวันนี้
ก็ประมาณยก สามยกสามกว่า
ยก3เราก็มั่นใจแล้วแล้วน้องเขามีอาวุธอะไรที่สร้างความหนักใจให้เราบ้างครับ
ครับผม ครับผม ก็ไม่มีครับผม แค่ยกแขนขาอืดนิดหน่อยมันช้าออกช้าหน่อย
อาวุธช้า
ครับผม
บางทีคิดได้แต่ว่ามันช้าไปกิ๊กหนึ่งเรา
ใช่ครับ
จังหวะที่น้องเขาได้อัดฉีด1 ล้านบาทเราทราบไหมครับ
ก็พี่หนึ่งล้านเลยบอกว่าก็ทราบแล้วว่าอาชีพรับอาชีพ แข็งใจหน่อยถ้าอาชีพหน่อย
อ่ะน้องเป็นคนจังหวัดไหนครับ
นราธิวาสครับ
นราธิวาสโอ้จาก ตามขวานเมืองใต้เลย
ครับผม
พูดอะไรกับแฟนมวยที่ติดตามเชียร์เราวันนี้นะครับผม
ก็ฝากขอบคุณชาว ที่เชียร์ผมด้วยวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยสำหรับชนะวันนี้ครับผมครับผม ประมาณนี้ครับ น้าเล็กก็มาดูแลลูกน้องครับ ที่นี่ ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่หลังเกมคู่เอกสวัสดีครับ
ลากครับลากแรกต่อ